Isuzu dmax cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า hilander เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบแปด โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ กระบะ สี่ ประตูยกสูง สภาพสวยมากๆเลยค่ะ เกียร์ธรรมดาประหยัดน้ำมันสุดๆ ด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีค่ะ ฟรีดาวน์ออกรถ ศูนย์ บาท ส่ง แปดพัน บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ แม็กลายสวยมากๆเลยค่ะ มีบันไดข้างพร้อมติดฟิล์มดำเรียบร้อย รถพร้อมใช้งานเลยค่ะ ภายในสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำ กระจกปรับไฟฟ้า กุญแจรีโมท แอร์แบ็ก เครื่องเสียง standard เดิมๆเลยค่ะ สะดวกสบายในการขึ้นลงมากๆเลยค่ะ กระบะสี่ประตูกว้างสุดๆเลยค่ะ ด้านหลังกว้างพอสมควรเลยค่ะ ขนของได้เยอะค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ